สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พบกับผมแม็กซ์อีกครั้งในช่อง Welcome on Board อ่ามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เป็นตอนที่ผมได้กล่องอันนึงมานะ สั่งมาจากร้านสเก็ตร้านหนึ่งในไทยนี่แหละไม่ได้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรืออะไรนะครับ แต่ผมเป็นลูกค้าเขาเนาะนี่ วันนี้เราจะมาแกะกล่องกันว่าผมสั่งอะไรมานะ พอดีเขาเพิ่งมี product ใหม่เข้ามานะ เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็เลย จะมา unbox กันนะครับ แต่ก่อนอื่น ยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Welcome on Board ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูกันนะ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาแกะกล่องกันดีกว่า อ่าอันนี้เป็นกล่องนะสติกเกอร์ Pronto นะครับ ก็น่าจะรู้ว่ามาจากร้านไหนนะ เป็นร้านดังร้านหนึ่งเนาะ จริงก็คือร้าน Pavement นั่นแหละนะ ก็ เป็นที่รู้กันแหละ ก็เดี๋ยว มาดูกันว่าผมสั่งอะไรมานะ รอบนี้ของ Pavement โอเค อ่ะ ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่อย่างแรกเลย ภูมิใจเสนอมาก นี่นะ เป็น grip tape ของร้าน Pavement นะ ผมว่ามัน ลายมันได้อะมันเหมือน พรมเปอร์เซียยังไงก็ไม่รู้เนาะ สวยเลย เดี๋ยวผมจะ เอามาใช้กับตัวแผ่น Old School นะ แผ่นแผ่นเสืออ่า Tiger Evil หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละอ่าแล้วก็ไฮไลท์ของของกล่องเนี้ยมันคืออันนี้ ติ้ง ติ้งเอออันนี้มันคือ truck ของ Seismic นะครับ นี่เป็น truck Spring นี่จริงๆมันก็คือ truck ของ Longboard นะะดูกันชัดๆ นี่มันเป็นหน้าตาอย่างนี้ Seismic นะ Seismic เนี่ยมันก็จะมีสปริงอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งสปริงแต่ละค่าเนี่ยมันก็จะมีความแข็งต่างกันเนาะแล้วก็ truck ตัวนี้มันจะมี องศาอยู่ สองอันนะสอง สององศาก็คืออันนึงมุม pivot เนี่ยสามสิบองศาอีกอันนึง สี่สิบห้าองศา อันนี้ผมสั่งตัวที่เป็นสี่สิบห้าองศามา เพราะว่า ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเหมาะกับการเอามาเล่น custom สำหรับเซิร์ฟสเก็ตเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปสั่งที่อเมริกาเนี่ยมันจะมี สปริงหลายสีเลยสีส้มสีฟ้าสี ม่วงสีแดงนะครับซึ่งก็จะความแข็งต่างๆออกไปนะซึ่งตัวนี้มันก็แล้วแต่ว่าคนเล่นอะน้ำหนักเท่าไหร่เนาะซึ่งจริงตัวสีฟ้าเนี่ยผมก็เห็นตามสเปคมันประมาณจำไม่ได้นะห้าสิบ สำหรับคนที่หนักห้าสิบขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมตัวใหญ่เนาะผมเอ่อเก้าสิบก็เลยสั่งนี่มาด้วยนี่ นี่เห็นไหมนี่สปริง อันนี้เป็นสปริงสีม่วงนะครับ สีม่วงเขาบอกว่าเป็น heavy นะไม่รู้หมายถึงคน <laughs> สปริงมัน heavy หรือคนเล่น heavy เนาะ <laughs> ก็ ถ้าตามสเปคมันน่าจะประมาณ เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับสำหรับสปริงสีม่วง ถ้าเอามาเซตกับตัว Surf Skate Adapter ครับ ผมคิดว่า สปริงมันก็ควรจะแข็งหน่อยนะครับเหมือนหลักการที่เราใช้ในการ set up ตัว bushing ของ Street Truck ที่เอามาใช้กับตัว Surf Skate Adapter เนาะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปพูดในในตอนตอนหนึ่งที่เกี่ยวกับ truck ที่เอามา set up ใน Surf Skate Adapter แล้วก็พูดถึงการ wheel bite ว่ามันเกิดขึ้นยังไงมีปัจจัยอะไรบ้างนะถ้าสนใจก็ติดตามช่องเอาไว้นะครับ นี่อันนี้คือแถมอีกอย่างหนึ่งจริงๆไม่ได้แถมหรอกผมสั่งเสียตังค์นะอันนี้ก็คือลูกปืนนี่ ลูกปืนของ Seismic นี่แหละอืม มันชื่อว่า Tecton นะ Tecton อืมผมก็เห็นเหมือนกันตอนที่ไปดูในเว็บไซต์ต่างประเทศอะเนาะ อันนี้เป็น six ball นะก็คือเป็นลูกปืนที่มี เม็ดลูกปืนหกเม็ดนะก็จะคล้ายๆกับดีไซน์ของที่เป็น Bone Swiss Six อะไรพวกนั้นนะที่เป็น ที่เป็นลูกปืนหกเม็ดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันดีไหมนะ ซึ่งเรื่องของลูกปืนเนี่ยก็ติดตามกันเอาไว้นะ มีแน่นอนการรีวิวตัวลูกปืนเพราะผมก็มีลูกปืน เยอะมากตั้งแต่ของจีนเซรามิกเอ่อบรอนสันเซรามิกรอบรอนสันรอที่ ที่ฮิตๆกันนะผมก็ test อยู่เนาะ test มาแล้ว ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ อืมรอบนี้ก็มีประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวตัวเนี้ย มาดูกันว่า เราจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ อืม ที่สำคัญคือเขาเพิ่งวางขายนะถ้าใครสนใจก็ลองไปดูใน Pavement ได้นะซึ่งจะบอกว่าราคาดีเลยทีเดียวอ้ออีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมแกะมาผมดูพอดีพอดีในในเว็บอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าตัวนี้เป็น truck สเปคไหนนะซึ่ง นอกจากตัวสปริงแล้วเนี่ย ในในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องขององศาให้เลือกใช่ไหมแล้วก็ตัว นี่ตัวที่เรียกว่า hollow หรือไม่ hollow นะดูนี่ดูนี่เห็นไหม อันนี้คือเป็น hollow axle นะก็คือเป็นแกนกลวงนี่เห็นไหมโอ้มองทะลุเลยมองทะลุเลยเออนะ ซึ่งมันก็ทำให้ตัว truck เนี่ยน้ำหนักเบานะ น้ำหนักเบา อันเนี้ยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไหนดูสิอ่ะ นี่นะ นี่ตาชั่ง ชั่งกันให้เห็นเลย โอเคนี่นะเกี่ยวไป ฟับ อ่ะมาดูพร้อมๆกันเลยไหนเท่าไหร่เท่าไหร่ อืม สี่ร้อยห้าสิบห้ากรัมอืม จริงๆมันก็ค่อนข้างหนักอยู่นะเนื่องจากมันมีชุดสปริงอยู่เนี่ยถ้าไปจับคู่กับพวก เอ่อ waterborne หรือว่าเอ่ออะแดปเตอร์อื่นๆเนี่ยรับรองหนักหนักกว่านี้อีกเนี่ย ถ้าให้ดูนะ นี่ waterborne นี่ waterborne ของแท้เท่าไหร่นะ ของแท้ก็ ห้าร้อยสิบห้าเข้าไปแล้ว บวกกับเมื่อกี้สี่ร้อยกว่าก็ เกือบโลอ่ะก็เกือบโลนะครับชุดหน้าบวกล้อบวกอะไรไปอีกก็โลกว่าเนอะก็ทำให้หน้ามันค่อนข้างหนัก ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนี่ย มันจะประกบคู่กันแบบเนี้ยออกมาแล้ว เด็ดไหมนะก็ รอดูกันนะ สำหรับ Unbox คลิปนี้ก็ น่าจะมีแค่นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพราะว่าเราก็เป็นช่องใหม่เนาะผมต้องการกำลังใจในการ มีผู้ติดตามเนาะถ้าเกิดยังไงก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับยังไงก็มาเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย